เดี๋ยวเรามาต่องานนะครับ นี่ เทคนิคการวาด background อุ้ยปิดไว้ครับ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราโกนบาดนะครับ วาด background นะครับ ก้นหอยตรงนี้ม้วนมัน
เป็นเมฆก็ได้ครับ เป็นเมฆหรือเขาเรียกว่าฟองน้ำนะผมถ้าเมฆก็จะอีกม้วนม้วนเหมือนเลขหนึ่งครับ
สบายดี วันนี้น้องทัวร์นะครับ เราสักคนสปปลาวอีได้สักคนต่างประเทศอีกแล้ว งานนี้น้องทัวร์มีเส้นมาก่อนนะครับ น้องบอกว่าเส้นไม่สวยไม่คมเลย อยากให้พี่เอ๋จัดให้ใหม่ตัดเส้นให้ไหมน้องบอกว่าติดตามมาจากใน TikTok นะครับ
เดี๋ยวเราวาดทับไปก่อนนะครับ วาดทับไปก่อนแล้วก็
เส้นบาดหูบาดตาบาดใจ
เลือกเอาตรงที่ยังไม่โดนงาน
มากๆเลยอยากให้พี่เก๋เก็บให้ใหม่อยาก renovate ใหม่ได้เลยน้องทัวร์นี่มาเจอพี่เนี่ยดูช่างระดับโลกดูอุปกรณ์พี่ด้วยของสโลหมดเลยก๊อปปี้สโลเครื่องปั่นหมึกของสโลเครื่องสักของสโลแต่หมึกของไดนามิกนะฮะ ใช่มันคือเป็นประโยชน์เงินอย่าเอาไปทำอย่างอื่นนะ เอามาสักนะครับ โอ้นี่เครื่องส่องไฟระดับโลกเลยนะเนี่ยส่องกบนะเนี่ยเมื่อก่อนใช้ส่องกบนะ ดูเส้นเราด้วยดูเส้นเราด้วยคมคมๆรอบแรกก็ลงเงาไปเลยฮะ เดินเส้นแล้วก็ลงเงาไปบางส่วนนะฮะนี่ไงฮะนั่นนะงานเส้นคมคมๆใหญ่ๆ เล็ก ๆ ใหญ่ๆปนเปกันไปนะฮะเป็นดอกซากุระแซมเข้าไปนี่คือไอเดียช่างเก๋นะต่อเติมดอกไม้เข้าไป ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะติดตามผมด้วยท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายเหมือนน้องทัวร์นะครับ ดูแล้วก็มาสักกันด้วยนะฮะ